หัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์สั่งยุติการเคลื่อนพลสู่กรุงมอสโกและถอนกำลังพลออกจากเมืองรอสตอฟออนดอนทางตอนใต้ของรัสเซียเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดชงามหรือสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานนะครับของโต๊ะข่าวออนไลน์ไทย พี บี เอส นะฮะระบุว่าผู้นำเบลารุสเนี่ยมาเป็นคนกลางในการเจรจาเยฟเกนีพริโกซินหัวหน้ากลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์เนี่ยสั่งยุติการเคลื่อนกำลังพลมุ่งหน้าสู่กรุงมอสโกและให้กำลังพลทุกนายเนี่ยกลับไปยังฐานที่มั่นในยูเครนนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดเหตุนองเลือดหลังจากที่พริโกซินนะครับบรรลุข้อตกลงกับอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกประธานาธิบดีเบลารุสเพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดและก็ลดความเสี่ยงในการเผชิญหน้าลงนะครับข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยเปิดทางให้พริโกซินเดินทางไปยังเบลารุสครับในขณะที่ทางการรัสเซียเนี่ยจะไม่ดำเนินคดีพริโกซินและกลุ่มทหารรับจ้างด้วยซึ่งพริโกซินนะฮะสั่งเคลื่อนขบวนเพื่อความยุติธรรมมุ่งหน้าสู่กรุงมอสโกหลังจากที่กำลังพลของกลุ่มวากเนอร์ถูกโจมตีทางอากาศจากรัสเซียนะครับเหตุการณ์นี้นับว่าเป็นความขัดแย้งภายในครั้งรุนแรงที่สุดที่รัสเซียต้องเผชิญนับตั้งแต่เปิดฉากรุกรานยูเครนเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วทั้งนี้ความวุ่นวายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาได้รับความสนใจเป็นวงกว้างไปทั่วโลกนะครับและก็น่าจะส่งผลต่อการเมืองภายในรวมถึงทิศทางการทำสงครามรัสเซียยูเครนไม่น้อยด้วยนะฮะซึ่งประเด็นนี้เองนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะติดตามรายละเอียดได้ทุกช่วงข่าวของไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย พี บี เอส นะฮะแต่นี้เนี่ยว่าเมื่อชาวรัสเซียใช้โทรศัพท์มือถือบันทึกภาพกลุ่มควันดำขนาดใหญ่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าหลังเกิดการระเบิดขึ้นที่คลังน้ำมันในเมืองโวโรเนสนะครับซึ่งอยู่ห่างจากกรุงมอสโกมาทางตอนใต้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรสื่อบางสำนักเนี่ยระบุว่ามีความเป็นไปได้ครับที่กองทัพรัสเซียจะโจมตีคลังน้ำมันดังกล่าวเพื่อขัดขวางไม่ให้กองกำลังวากเนอร์เนี่ยมีเชื้อเพลิงสำหรับเคลื่อนกำลังพลระหว่างที่มีรายงานว่าวากเนอร์กำลังบุกเข้ามายังเมืองนี้หลังจากที่สามารถยึดเมืองลอสตอฟออนดอนแล้วก็ศูนย์บัญชาการกองทัพรัสเซียทางตอนใต้ของประเทศได้แล้วนะครับขณะที่ผู้ว่าการภูมิภาคทางตอนเหนือของโวโรเนสออกมาร้องขอให้ประชาชนในเมืองลีเปสนะฮะงดออกจากบ้านหลังจากที่พบว่าขบวนรถทหารของวากเนอร์เริ่มเข้ามาในพื้นที่ของเมืองนี้แล้วแล้วก็กำลังเคลื่อนพลขึ้นไปทางตอนเหนือมุ่งหน้าสู่กรุงมอสโกโดยสื่อรัสเซียระบุว่าพบทหารเริ่มประจำการในพื้นที่ทางตอนใต้ของเมืองหลวงแล้วนะครับเยฟเกนี พริโกซินผู้นำกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์เนี่ยเรียกการเคลื่อนกำลังพลครั้งนี้ว่าเป็นการเคลื่อนขบวนเพื่อความยุติธรรมเพื่อโค่นล้มผู้บัญชาการกองทัพรัสเซียที่ทุจริตและก็ไร้ความสามารถซึ่งเป็นสาเหตุให้รัสเซียเนี่ยเพลี่ยงพล้ำในสงครามยูเครนชาวรัสเซียนะครับตุนเสบียงหลังจากที่วากเนอร์บุกด้วยนะครับ ผู้อาศัยในรอสตอฟออนดอนทางตอนใต้ของรัสเซียก็บันทึกภาพนาทีที่ว่าผู้คนจำนวนมากเร่งทยอยเดินออกจากถนนสายหนึ่งครับซึ่งอยู่ไม่ไกลจากศูนย์บัญชาการกองทัพรัสเซียโดยในบริเวณดังกล่าวนั้นมีทหารและก็รถทหารจอดตรึงกำลังอยู่จำนวนหนึ่งนอกจากนี้นะครับชาวเมืองก็ยังทยอยออกไปเติมน้ำมันตามสถานีบริการน้ำมันต่างๆจนต้องต่อคิวกันยาวเลยครับขณะที่สินค้าบางประเภทเนี่ยเริ่มถูกกว้านซื้อไปเป็นจำนวนมากเหตุชุลมุนนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เยฟเกนี พริโกซินผู้นำกลุ่มทหารรับจ้างวากเนอร์เนี่ยพร้อมด้วยนักรบวากเนอร์บุกยึดศูนย์บัญชาการกองทัพรัสเซียในเมืองนี้นะครับพร้อมทั้งขู่จะเคลื่อนทัพต่อไปยังกรุงมอสโก หากว่ารัฐมนตรีกลาโหมรัสเซียไม่เดินทางมาพบตนเอง ด้านวลาดิเมียร์ปูตินประธานาธิบดีรัสเซียระบุว่าการกระทำดังกล่าวนั้นเป็นการก่อกบฏและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจะต้องได้รับโทษด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกความเคลื่อนไหวข่าวได้นะครับในไทย พี บี เอส กฎหมายลูกสามแล้วก็สื่อออนไลน์ทุกรูปแบบของไทย พี บี เอส รวมถึงรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาด้วยนะครับ